สวัสดีจ้าทักทายนะคะ ที่นี่อเมริกา เอทำอาหารให้น้องแมว บด <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนจ้านี่ได้หลายกระปุกเลย ข้างใน กระปุกนึงก็กินได้สองมื้อนะเพื่อนเอก็เอาอาหารน้องแมว แล้วก็ตับแล้วก็ไข่แล้วก็ไก่ เอามาผสม ให้มันเป็นแล้วก็อาหารแมวกระป๋องนะเอามามา อย่างเงี้ยกินได้สองวัน แต่ถ้าเอเอาอาหารแบบกระป๋องให้น้องแมวเอ่อกินอะเปิดให้ทีละเอ่อกระป๋องนึงอย่างละตัวนะมันไม่ไม่ไปไม่ไหวเอต้อง เอาเศษอาหารที่ร้านอาหารไทยอะเอามาผสมเพื่อนๆจ๊ะเอามาปั่น ไม่เชื่อถามคนนี้ดูนะคะใช่ไหมลูก เราต้องกินแบบนี้ใช่ไหมเพราะครอบครัวเราใหญ่อะนะ ครอบครัวเราใหญ่จริงๆครับผม เราเป็นพี่ใหญ่วะ ดูแลน้องๆนะปัจจัย ดูแลน้องๆครับผมนะ ลูกแม่เอ๋เนี่ย นี่มองเพื่อนแม่หน่อยดิ มองหน่อยนะไม่ต้องเขิน <laughs> ปัจจัย อะไรอ่ะ โอเคเพื่อน กินได้จำนวนโอ้ได้กินเป็นสองอาทิตย์เลยเพื่อน ประมาณนี้นะคะ วิธีเก็บเวลาเอจะเอามาผสม ให้น้องแมวเอก็เอามาไว้ที่นี่ แล้วก็เอามาผสม กับอาหารเปียกของน้องแมวอีกอีกทีหนึ่งเพื่อน ก็ผสมใส่ไข่อีกที สุขภาพน้องแมวกับน้อง สุนัข ดีเยี่ยมเลยเพื่อนจ๋า ความสุขของเอก็ประมาณนี้เพื่อนจ๋า ที่นี่อเมริกา เอก็เอามาเก็บนี่ใส่ตู้ ใส่ตู้เย็นอีกตู้นึง ของของน้องแมว อืมของน้องแมวก็มีชั้นของน้องแมว นี่เอขอพ่อแล้วนะพ่อพ่ออันนี้อาหารเนี่ยเศษไก่อะ ที่ร้านอาหารไทยเอก็เอามาแบ่งใส่เนี่ยไว้ ทำอาหารเปียกไว้เนาะครั้งต่อไปแล้วเพื่อนเพื่อความประหยัดของเอนะ เอก็จะปั่นเนาะเก็บไว้ นี่ ไว้ให้ลูกๆกิน อันนี้อาหารของคน นะ อันนี้อาหารของน้องแมว <laughs> เออ อาหารของน้องแมวกับน้องหมาเอ๊ะอยู่ชั้นนี้ พ่อซื้ออันนี้เก็บไว้เยอะแยะเลย มีพวกกลมพวกไก่เอาไว้ให้เอ๋ทำกับข้าวนะเพื่อนเสร็จภารกิจทำอาหารให้น้องหมาน้องแมวแล้วเอ๋ก็จะทำอาหารให้กินตอนกลางวันจ้ะเพื่อนจ้า อ่ะ เดี๋ยวทำความสะอาดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมือมือมือ <laughs> เดี๋ยวทำความสะอาดอันนี้ก่อนนะเพื่อนๆนะ ใส่ถุงมือแบบเนี้ย เมื่อก่อนนี่เอ๋ตอนที่อยู่เมืองไทยหรือว่าตอนเป็นเด็กๆไม่ไม่ถนัดใส่นะถุงมือมาถนัดตอนที่อยู่ร้านอาหารไทยเนี่ยแหละเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าน้ำยามันเยอะ น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างถูผงถูพื้นต้องใช้ถุงมือเพื่อนไม่งั้นน้ำยาที่เขาเอามาทำความสะอาดมันจะกัดผิวหนังได้ไงคราวนี้เอ๋ก็เลยชินไปเลยเออ ชินกับการ ป้องกัน ป้องกันดูแลตัวเองจ้ะเพื่อนจ๋า คนทำงานที่ร้านอาหารไทยอะเข้าใจนะไม่ว่าร้านอาหารไทยร้านอาหารที่ไหนก็เขาต้อง ดูแลปกป้อง ผิวหนังตัวเองจ้ะเพื่อนจ๋า อืม วันนี้อากาศดีนะเพื่อน เอ๋ทำงานที่ร้านอาหารไทยจันทร์กับอังคารเพื่อน ลูกพี่เขาก็ใจดีแบ่งงานมาให้ เขาก็เปิดครบทั้งหมดเจ็ดวันเลยนะเพื่อนเปิดทุกวันเลยเออตั้งแต่เอกกลับมานะ เมื่อก่อนนี้ก็เปิดหกวัน รู้ลูกน้องกลับมาก็ลูกน้องไม่มีงานเขาก็เปิดวันเพิ่มให้ ก็ขอบคุณเจ้านายนะคะเพื่อนเพราะของเอกก็เจ้านายเขาสงสารว่ามีภาระต้องส่งรถด้วยดูแลน้องหมาน้องแมวเงี้ยเพื่อนจะเอาที่ไหนไว้เก็บนะ อืม ก็แบบ พอมีพอกินอะไรเงี้ยเพื่อนจ๋า เมื่อก่อนนี่เออ่าสามปีที่แล้วเอก็ทำอยู่ที่ร้านอาหารไทยเอ่อเจ้านายคนนี้นะทำหกวัน เอ่อเงินเดือนก็ได้สองสองพันกว่าสองพันกว่าเหรียญนะตีเป็นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะนะอืมแต่ตอนนี้ ลดลงมาเพราะว่าเอ่อมีคนทำแทนเอแล้วไงหกวัน อืมเอทำอาทิตย์หนึ่งสองวันเงินก็ไม่เลยไม่ได้นะเพื่อนๆก็ทำสองวันอาทิตย์หนึ่งสองวัน ก็ได้อ๋อ พอค่าส่งค่ารถ กับค่าเติมน้ำมันรถไปทำงานนั่นแหละเพื่อนก็ดีกว่าไม่มีอะไรทำนะเพื่อนจ๋าหักค่าภาษีภาษีแล้วเมื่อก่อนนี้ก็ก็เหลือประมาณเอ่อเมื่อก่อนเนี้ยนะ ก็เหลือหกเจ็ดหมื่นนะนะ แต่ตอนนี้ว่า หักอะไรแล้วแล้วแล้วก็ ก็ต้องหาหาให้ให้ให้แฟนช่วยแฟนหางานเสริมอะเพื่อนๆอืม มันก็ยังไปต่อได้หมายถึงก็ยังอยู่กับพ่อได้ไง อืมก็ยังแบบไม่ต้องอ่าดิ้นรนไปไกลบ้านไกลช่องอะไรประมาณเนี้ยแต่งานของสามีเอ๋อะเขาเรียกไปไกลนะเรียกไปทำงานอะเรียกแล้ว แต่ไปไกลไปต่างประเทศเลยอืมก็ต้องบินกันไปอีกเมื่อก่อนนี้เอ๋ไปอยู่ที่เกาหลีกันอะเออเกือบห้าปีเพื่อน เออคิดดูดิไปต่างบ้าน เขาก็จากบ้านตั้งนานแล้วเพื่อนๆจ๋าก็อยากให้เขาอยู่กับครอบครัวนะ อย่างเราเรายังอยากจะอยู่กับครอบครัวเลยเพื่อนแต่ของเออะอยู่จนเอ่อพ่อกับแม่เอ่อ ไปขึ้นสวรรค์แล้วไงเพื่อนๆทีนี้ก็เหลือแต่แบบเห็นอกเห็นใจทางฝ่ายสามีละเนี่ย เขาก็ทำหน้าที่ดูแลเอก็พ่อแม่ดีเต็มที่แล้วนะเพื่อนๆสาสามีเอนะให้เงินเดือนพ่อให้เงินเดือนแม่ ทำเป็นลูกเขยที่ดีมาก เวลาพ่อแม่ป่วยเจ็บป่วยหรือว่าต้องการอะไรเงี้ยให้ให้ทุกอย่างเลย จนพ่อแม่ไม่อยู่นั่นแหละ เอถึงว่าเห็นความดีเขาไงแล้วขาแกก็ไม่ค่อยจะดีนะขาหัวโค้งหัวเข่าอ่ะ เออเอก็ช่วยอันไหนช่วยแบ่งเบาภาระได้ก็จะทำนะคะเพื่อนจ๋า อืม อยู่กันมาตั้งนานละ พ่อแกก็ดีใจแล้วเนี่ยว่าลูกๆมาอยู่ด้วย พ่อปลูกผักเอก็ไปช่วยพ่อนะ ถ้ามีเวลาเพื่อน พ่อแกก็เพิ่นปลูกผงปลูกผักปลูกอะไรก็ขึ้นงาม เดี๋ยวเอ ทำกับข้าวเสร็จเดี๋ยวเอจะพาลงไปดู สวนผักสวน อะไรที่พ่อปลูกนะงามโพดเลยเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวก่อนเด้อ เวลาแบบ เป็นเงินเป็นทองหมดเลย นี่คือถ้วย อ่าใส่อาหารให้น้องแมวแต่ละตัว สวยงามเพื่อนๆ อืมเพื่อนๆหุงข้าว หม้อเล็ก พ่อบอกว่าตั้งแต่มีลูกสะใภ้เป็นคนไทยนะ กินข้าวเกือบทุกวันเลย คนไทยเราก็จะประมาณเนี้ยนะเพื่อนๆเอง พ่อก็จะมีอาหารพวกมันเห็นไหมหัวหัวมันพวกอะไรเงี้ยน่ะ มีมันแดงมีมันขาว เออฝรั่งเขาก็จะกินพวก สายมันเนยพวกอะไรเงี้ยนะของเราก็ปะ ข้าวติแกงติทอดติ เดี๋ยวนี้พ่อก็กินตามเมเลยเพื่อนๆจ๋า ข้าวเสร็จแล้วเพื่อน จ๋าหุงข้าวหุงข้าว ขี้เพื่อน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณผู้ติดตามเพิ่มด้วยนะคะแล้วไว้เอถ่ายเพื่อนชมใหม่เนอะ ขอบคุณครับผม ลูกชาย Love you.